มาดูกล่องที่4กันนะครับเพื่อนๆโอเคมาดูกล่องที่4กันครับ กล่องที่4มีอะไรกันนะครับนี่ผ่านไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เห็นนะครับก็ย้อนดูคลิปกันได้เลยนะครับ ดูสิครับลุ้นกันกล่องที่4มีอะไรกันมาบ้างครับเพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับโอ้ในห่อมีห่อในห่อมีห่อนะครับสุดยอดมากๆเลยละครับ แถมแถมแถม นี่นะครับสุดยอดมากๆในที่สุดนะครับถึงขายไปแล้วก็ได้กลับมาใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆสนใจก็ทักกันมาได้เลยครับเดี๋ยวจะเปิดราคาให้ถูกๆตามสไตล์ของตีนะครับ นี่นะครับใบ5บาทนะครับใบ20บาทนะครับ โอเคนะครับ ใบ50บาทก็มีนะครับ โอเคครับถัดไปมีใบอะไรครับใบ10บาทไม่ผ่านใช้นะครับ โอเคนะครับใบ10บาทไม่ผ่านใช้นะครับ โอเคครับโอ้นี่แหละครับที่เพื่อนๆอยากได้นะครับใบร้อยช้างแดงนะครับ ก็บอกตรงๆครับซื้อมา150นะครับขาย200ครับผม แบงค์นี้นะครับ นี่ชำรุดเล็กน้อยนะครับแต่โบราณมากๆเลยนะครับ เปิดกันเล่นๆเลยแล้วกันนะครับเปิดกันเล่นๆเลยนะครับชำรุดแบบนี้เอาไป350บาทครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันชิ้นต่อๆไปเลยนะครับ มาดูกันสิครับเดี๋ยวหมด เวลานะครับ มีอะไรอยู่ในนี้เอ่ย เพื่อนๆชอบแล้วสิครับเนี่ยงานนี้ พร้อมบล็อกแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ บล็อกมีเข็มนะครับสวยนะครับ อะไรเอ่ย ไม่ ขอดูนะครับ นี่คือ เหรียญนะครับเงินแท้นะครับหน้าเหรียญนะครับ600บาทนะครับหน้าเหรียญ600บาทนะครับเพื่อนๆ600นะครับตีปล่อย 3,000 บาทครับเพื่อนๆปล่อย 3,000 ครับพร้อมบล็อกอย่างนี้เลยนะครับปล่อยที่ 3,000 บาทครับผม ปึ๊บนะครับปล่อย 3,000 นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ
ประกันภัย1950
โอเคครับ มีอะไรนะครับ โอเค
There are no available agents in the queue at this moment.
ครับเพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ มีอะไรบ้างครับเหรียญวาระนะครับ เหรียญวาระนะครับ แล้วก็ เหรียญวาระครับ แล้วก็เหรียญ2บาทครับ โอเคนะครับก็เหรียญพญาครุฑนะครับ เหรียญพญาครุฑนะครับ โอเคเด็ดสุดก็อย่าลืมนะครับ 3,000 บาทครับเพื่อนๆสนใจทักได้เลยนะครับ